สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็มาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลกันเหมือนเดิมนะครับ ข่าวนี้ครับเป็นข่าว gossip สองข่าวด้วยกันนะฮะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกครับเป็นข่าวของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยมีข่าวพัวพันกับทางแกเรตเบลนะครับ ดาวเตะตัวเก่งของทางเรอัลมาดริดนั่นเอง ตามรายงานที่ออกมาครับถ้าย้อนไปได้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยฮะกระแสแกเรตเบลที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเยอะมากๆนะครับ ความต้องการของแกเรตเบลก็คือความต้องการที่อยากจะมีโอกาสลงสนามมากเพิ่มขึ้นนะฮะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยซีดานก็คุมทัพอยู่แล้วก็ซีดานเองเนี่ยก็ไม่ค่อยเลือกใช้แกเรตเบลสักเท่าไหร่แล้วแกเรตเบลก็ไม่มีทางเลือกมากนะครับก็เลยคิดว่าตัวเขาเองถึงเวลาที่จะต้องย้ายออกจากเรอัลมาดริดแล้วนะครับ มันเลยทำให้มีการเปิดเผยจากเอดูอาโดอินดานะครับซึ่งเป็น นักข่าวแถวหน้าของสเปนเลยก็ว่าได้ครับได้รายงานมาว่า ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูนะฮะโดยโชเซ่ มูรินโญ่เนี่ยได้ list รายชื่อมานะครับว่าพวกเขาเนี่ยต้องการคว้าตัวแกเรตเบลเข้าร่วมทีมแล้วก็พร้อมที่จะทุ่มเงินราวๆสักสองร้อยห้าสิบล้านยูโรได้นะครับ บวกกับค่าเหนื่อยที่มหาศาลนะครับเอาไว้ให้กับแกเรตเบลแล้วนะในตอนที่ซัมเมอร์ที่ผ่านมานั่นเองนะฮะ สำหรับแกเรตเบลเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของค่าเหนื่อยตอนที่เขาอยู่กับทางเรอัลมาดริดเนี่ยเขาได้รับสิบสี่ล้านยูโรนะครับแบบไม่รวมภาษีนะพร้อมกับโบนัสนะนี่คือรวมทั้งหมดแล้วนะครับแต่ถ้าแกเรตเบลเลือกมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนั้นเนี่ยเขาจะได้รับ ค่าเหนื่อยเนี่ยราวๆสักยี่สิบห้าล้านยูโรต่อฤดูกาลครับ อันนี้อยู่ในกรณีที่ถ้าแกเรตเบลย้ายมาแมนยูจริงๆในตอนนั้นนะเลือกที่จะย้ายนะครับ แต่พอผลสุดท้ายครับมันก็เปลี่ยนไปโดยอย่างสิ้นเชิงนะครับข่าวมันก็พลิกไปเลยครับแบบเป็นดีลที่ล่มเลยนะฮะเพราะว่าแกเรตเบลครับเป็นคนตัดสินใจที่จะบอกปัดข้อเสนอดังกล่าวของแมนยูนะครับหลังจากที่ทางซีดานประกาศแยกทางกับทางเรอัลมาดริดออกไปนะฮะแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นครับคริสเตียโนโรนัลโดก็เลือกที่จะย้ายออกจากเรอัลมาดริดไปอีกนะครับทำให้ตำแหน่งในทีมเรอัลมาดริดเนี่ยมันก็มีช่องว่างทีนี้ทางแกเรตเบลก็สบายเลยนะครับไม่มีผู้จัดการทีมที่จำกัดเวลาจำกัดการลงเล่นของเขาแล้วก็ไม่มีคู่แข่งอย่างคริสเตียโนโรนัลโดอยู่ในทีมแล้วโอกาสก็เต็มร้อยครับสำหรับแกเรตเบลก็เลยเลือกที่อยู่กับทางเรอัลมาดริดต่อไปนะฮะแล้วก็ปัดค่าเหนื่อยมหาศาลที่แมนยู ยื่นเข้ามาให้เขาไว้พิจารณานะครับแล้วก็ทางเรอัลมาดริดเองก็อดได้เงินสองร้อยห้าสิบล้านยูโรไปโดยทันทีนะฮะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา นี่ก็คือข่าวที่ได้มีการเล่นกันออกมานะครับเป็นข่าวข้อสิบก็ฟังหูไว้หูกันด้วยแล้วกันนะครับในเรื่องนี้ และกระแสต่อมานะครับก็เป็นกระแสข่าวของทางบาร์เซโลนานะฮะในเรื่องของการตามหาแบ็กซ้ายรายใหม่เข้าร่วมทีมนะครับในช่วงมกราคม มีสองรายด้วยกันครับที่บาเวเด้แล้วก็บาร์เซโลนาเล็งไว้นะฮะนั่นก็คือนาโชโมเรอัลแล้วก็อัลเบโตโมเรโนนั่นเองนะฮะข่าวมีรายงานออกมาว่าอย่างไรบ้างนะครับตามรายงานที่ออกมานะครับเขาบอกว่าหลังจากที่บาร์เซโลนาปล่อยตัวลูคัสดีนเนี่ยไปให้กับทางเอเวอร์ตันในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะฮะ ทำให้ตอนนี้ทางบาเวเด้ก็รู้สึกคิดหนักนะครับเพราะว่าในทีมเนี่ยมันเหลือจอร์ดี้อัลบาแบ็กซ้ายของทีมเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับแล้วก็เตรียมที่จะหาแบ็กซ้ายรายใหม่อย่างที่ผมบอกไปครับในช่วงมกราคม ทางสื่อสเปนก็ได้เล่นข่าวมาครับว่าตอนนี้บาร์เซโลนาจับตามองสถานการณ์ของอัลเบโตโมเรโนแบ็กซ้ายของ Liverpool อยู่นะครับแล้วก็รวมไปถึงนาโชโมเรอัลแบ็กซ้ายตัวเก่าของทางอาร์เซนอลอีกด้วยนะฮะ ซึ่งรายของโมเรโนเนี่ยตามรายงานที่ออกมานะครับคือแน่นอนเลยครับเด็ก Liverpool ก็น่าจะรู้กันดีครับโมเรโนก็ตกเป็นตัวสำรองซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ตัวจริงที่ทำหน้าที่อยู่ของ Liverpool เนี่ยก็คือแอนดรูว์โรเบิร์ตสันนะครับคือในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็เข้าฤดูกาลนี้นะนะฮะก็มีโอกาสลงเล่นค่อนข้างน้อยนะครับมันก็เลยมีโอกาสเป็นไปได้ครับที่โมเรโนอาจจะเลือกย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับโดยอาจจะเป็นการเพิ่มโอกาสในการลงเล่นด้วยนะครับถ้าเกิดเขาเลือกมาบาร์เซโลนานั่นเอง และในส่วนของทางนาโชโมเรอัลก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าหลังจากที่ ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากอูไนเมรี่เนี่ยนะฮะ ผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับให้ลงเป็นตัวจริงแต่ถ้าว่าปัญหามันก็คือตอนนี้นาโชโมเรอัลเนี่ยก็เหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมอีกเพียงแค่ปีเดียวนะครับซึ่งมีการคาดว่านะฮะซึ่งถ้านาโชโมเรอัลเนี่ยนะฮะตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางอาร์เซนอลออกไปอีกเนี่ยก็ส่งผลให้เขาเนี่ยสามารถเจรจากับทีมใดก็ได้นะครับในต่างแดนหรือว่าใน ลีกไหนก็ได้นะครับเพราะว่าสัญญามันหมดแล้วนะครับก็สามารถเจรจาได้แบบค่าตัวฟรีเลยนะครับแล้วสโมสรอาร์เซนอลก็ปิดกั้นไม่ได้นะครับเพราะว่า นักเตะไม่เลือกที่จะต่อสัญญาเองนะครับซึ่งดีลนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงมกราคมนะครับถึงแม้ว่านาโชโมริอัล จะเป็นคนสำคัญในแผนการทำทีมของอูไนเอเมรี่ก็ตามนะครับนี่ก็คือข่าวที่น่าสนใจครับ ข่าวของบาร์เซโลนาที่ได้เล็งทั้ง โมเรโนแล้วก็นาโชโมริอัลไว้นะครับเป็นข่าว gossip เหมือนกันนะฮะก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับคิดเห็นกันอย่างไรสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันนะครับ